เนี่ยค่ะ เป็นที่เดินตากอากาศ แต่ตอนนี้ไม่น่าตากค่ะ ร้อน เนี่ยโมเทลก็อยู่ตรงโน้นนะคะ ที่เห็นต้นตาลน่ะ ใช่ต้นตาลไหม
คือรีสอร์ทอันเนี้ยที่พี่ธนัทเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามีป่าช้าอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ด้านหน้าเขาจะสวยค่ะ เขาก็จะมีทะเลแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่า balance กันไปนะคะ บรรยากาศใช้ได้ ถ้าเราไม่คิดเยอะนะ <laughs> พี่ธนัทตอนแรกก็กลัว ตอนหลังก็ชินนะคะ แต่พยายามจะไม่เบนกล้องไปทางนั้นไง เราก็เอาบรรยากาศที่สวยๆไว้ก่อนนะคะ ส่วนจระเข้ในภูมิภาคนี้ไม่มีนะคะ แต่ที่พี่ธนัทพูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วก็เนื่องจากว่าพี่ธนัทระแวงอะค่ะ ระแวงกลัวจะมีเหมือนที่เมืองบลูมเมืองเดอร์บี้ค่ะ ที่นี่จะมีแต่เต่าน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย ไม่เหมือนเต่าบ้านเราเลยเนาะ อ๋อ ดูนี่น่ะ ดูหน้าด้วยน่ะ มีงองอด้วยอ่ะ เขาบอกว่าตรงทรายนั่นน่ะ ตรงทรายที่จะเห็นแดงๆเนี่ยค่ะ เป็นที่วางวางไข่ของเต่านะคะ ที่นี่คลื่นแรงเขาจะไม่ลงว่ายน้ำกันนะคะ ว้าว อุ้ยดูรอยเต่าที่น่ะ โอ้ รอยเต่านะคะเนี่ย เนี่ยตัวเขา เนี่ยถ้าถ้าบ้านเราเห็นจะคิดว่าเป็นรอยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะคิด <laughs> อ๋อ เขาจะขึ้นมาวางไข่ อุ้ยตัวเขาใหญ่มากเลยเนาะ แต่ละตัวที่น่า ความสูงความกว้างก็จะวัดให้ดู
คือเป็นช่วงฤดูเต่าวางไข่นะคะ เขาก็จะมีเนินดินสูงๆแบบนี้นะคะ เพื่อไว้ให้เต่าไว้วางไข่นะคะ เวลาเดินก็ต้องระวัง เขาก็จะมีป้ายแจ้งเตือนบอกนะคะ ว่าให้ระวังเหยียบไข่เต่า
วางไข่
เป็นรีสอร์ทใกล้ชายฝั่งนะคะ ที่เราพักอยู่จริงๆแล้วแฟนน่ะเขาอยากจะไปพักคาราวานค่ะ เพราะว่าคาราวานนี้จะเป็นสัดส่วนนะคะ เป็นเหมือนบ้านน่ะ แต่ว่าคาราวานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะพนักงานเหมืองแร่เขาจะอยู่ประจำอยู่แล้ว ห้องพักก็เลยเต็มนะคะ เราก็เลยต้องมาพักที่รีสอร์ทนี้ค่ะ
เนาะเหมือนผักบุ้งเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ต่อเราต้องผ่านไปทั้งหมดห้าเมืองนะคะ กว่าจะถึงเมืองเพิร์ธเราขับรถกลับนะคะ หลายวันเลย ถอดรองเท้าเดินเลยนะคะ นี่นักท่องเที่ยวนั่นแหละค่ะ อันนี้เต่าปลอมนะ ไม่ใช่ของจริงนะคะ แต่เหมือนมาก ถิ่นเนี้ยถิ่นเต่าค่ะ โอ้ โอ้ มีร่องรอยการนั่งข้างบนนั่นด้วยนะคะ <laughs> เดินเล่นๆใกล้ๆโรงแรมค่ะ สักพักหนึ่งก็จะเข้าบ้านไปนอนแล้ว เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องรีบออกแล้วอะค่ะ เฮ้ย ตะวันกำลังจะลับฟ้าสวยดีเหมือนกันเนาะ สถานที่แห่งนี้เขาเมื่อก่อนนี้เขาบอก popular มากเลยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันจะมีเหตุการณ์ย้ายโยกย้ายกันไปอะค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง
คือพี่ธนัทเห็นว่ามีอะไรที่น่าสนใจดีนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นเมืองที่เอาชื่อคนมาเป็นชื่อเมืองนะคะ ชื่อของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเจอท่าเรือเป็นคนแรกเลยนะคะ แล้วก็รู้ว่าท่าเรือเนี้ยมีสิ่งมีค่ามากมายอะค่ะ เขาก็เลยเอาชื่อของผู้ชายคนนี้มาตั้งเป็นชื่อเมือง เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เขานั่นเองค่ะ
จะคล้ายๆที่พักตากอากาศนะคะ เนี่ยนะคะ หน้าห้องก็จะประมาณนี้ ก็จะมี ห้องอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะคะ เต็มหมดแล้วค่ะ อันนี้เขาไปเที่ยวกันที่ยังไม่กลับกันมา ก็จะมีประปราย เราก็จะได้ห้องนี้